สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ นิสสันเทอร่านะคะ รถคันนี้ก็เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1 ปุ่มสวิตช์ หน้าคนขับค่ะ
สามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ
ใช่ค่ะ
โช้คก็จะเปิด smooth มากๆนะครับ ติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์มากกว่า
ใช่ค่ะ
1,000 คัน
1,000 คัน ใช่ค่ะ และ2นะคะ เราสามารถ
กดปิด
กดปิด ปุ่มด้านหลังได้นะคะ การปิดของเขาเนี่ยก็จะนิ่มแล้วก็เงียบมากนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ใช้ระบบกรอนหนีบนะคะ และต่อไปเราจะสั่งเปิดหรือว่าปิดด้วยรีโมทนะคะ โดยกดไป3ครั้ง 1 2 3
ใช้รีโมทเดิมของรถนะครับ
ใช่ค่ะ
กดปุ่มปลดล็อกรถ 3 ครั้งนะฮะ ต่อไปเราสั่งปิดด้วยรีโมทก็ได้ครับ แล้วก็ test ระบบกันหนีบได้เลย
ใช่ค่ะ จะมีระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวจะสั่งปิดด้วยรีโมท ไม่เจ็บเลยนะคะ คือน้องลงแบบนิ่มมากนะคะ และต่อไป จะใช้ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ
สามารถสั่งได้ทั้งเตะปิดเตะเปิดนะฮะ เดี๋ยวให้น้องเตะปิด
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะปิดลงไปนะครับ ก็จะมีเปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดด้วยรีโมทนะครับเปิดปิดที่สวิตช์เดิมของฝาท้าย
ค่ะ
แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้า
ใช่ค่ะ เตะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดที่ฝาท้ายเดิมของรถนะครับ โดยการกดตรงนี้นะฮะ แบบนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจบคลิปด้วยการเตะปิดแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
กดเตะปิดเลยครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะปิดลงไป
ใช่ค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงไปนะคะ คือปิดเงียบๆมากนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากร้าน JSPRO ด้วยนะคะ หากใครสนใจก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook JSPRO นะคะ หรือว่า Line @JSPRO ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ